วันนี้อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ฝุ่นควันเนี่ยมันค่อนข้างจะสะสมหนักกว่าเมื่อวาน ซึ่งมีแค่จังหวัดเดียวที่เป็นสีแดงแต่วันนี้ 4 จังหวัดด้วยกันนะคะ แต่ถ้าไปดูในพื้นที่ภาคใต้ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้นั่นก็คือฝนนั่นเองค่ะ ฝนตกต่อเนื่อง ตอนนี้นราธิวาสมีน้ำท่วมไปแล้ว 5 อำเภอนะคะ อย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้ทหารที่อำเภอระแงะก็ไปนำกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนหลังจากที่น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนและบ้านเรือนในระดับสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ทหารพรานชุดเฉพาะกิจที่ 45 เดินลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยที่ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่น้ำป่าและน้ำฝนที่ตกสะสมทะลักเข้าท่วมชุมชน ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มถูกน้ำท่วม บางจุดระดับน้ำสูงประมาณ 50-100 เซนติเมตร หลังจากฝนตกลงมาต่อเนื่องก็ทำให้น้ำขยายวงกว้างและเริ่มไหลเข้าท่วมชุมชนใกล้เคียงจังหวัดนราธิวาส ซึ่งตอนนี้ที่นราธิวาสค่ะ พื้นที่ประสบอุทกภัย 5 อำเภอแล้วก็คือสุขิรินทร์ จะแนะศรีสาคร ระแงะ แล้วก็อำเภอแว้ง มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบไป 1,198 ครัวเรือน ทางจังหวัดสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยเป็นการเร่งด่วน ถ้าสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็ขอให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงค่ะ